สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับไอ้ที่พูดเร่งรีบไม่ใช่อะไรนะครับฝนเริ่มมานะครับเพิ่งล้างเพจปุ๊บฝนมันก็มาทันทีนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger เออเป็นไม่ใช่ Ford ขออภัยด้วย <laughs> เป็น Mazda Fighter ปี สองห้าสี่ห้า คันนี้นะครับก็จะได้เครื่องยนต์ที่เป็นอินเตอร์เทอร์โบจากโรงงาน และจะสามารถเปิด cab ได้ก็คือตัวนี้จะเป็น freestyle cab นะฮะที่เขาเรียกกันสำหรับ Mazda ถ้า Mazda ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สี่ห้า สภาพรถถามว่าสวยไหมไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับเป็นรถที่เหมาะแก่การเข้าไร่เข้าสวนนะครับมาชมราคาคันนี้นะฮะคันนี้ผมตั้งอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเปิดแคปได้นะครับผมแต่รายละเอียดเรามาชมกันนะฮะยางก็จะเป็นยางของ กู๊ดเยียร์นะครับปียางก็จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า แก้มยางสวยดอกยางยังเหลือเหลือนะครับผมยางดีสี่เส้นอยู่นะครับแต่สีสันรถนะฮะมีริ้วรอยอ่าน่าจะเป็น รอยไก่นะครับผมนะฮะเรามีข้อคราบกาวของเขาติดตัวนี้นะครับแต่สีสันแถวเนี้ยจุดเนี้ยก็คือยังดีอยู่นะครับผมจะมีกระบะที่บุบบิบนะครับผมนะฮะซึ่งคันนี้ถ้าเป็นรถสวยๆต้องมี แปดเก้า หมื่นนะฮะแต่คันนี้ก็คืออยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเป็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าใช้งานได้อ่าเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับแต่จะมีคราบ ตามการใช้งานแบบนี้คันนี้เราขายตามสภาพไม่ได้ซักฟอกให้คอนโซลสวยอยู่นะครับแต่ก็จะมีคราบติดอ่ากาวสองหน้านะครับของลิ้นชักนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือการเปิดแคปได้แบบนี้นะฮะนี่ครับขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผมเม็ดอาร์คนะฮะเดิมนะฮะแต่พวกนี้มันมันมันติดตัวนี้นะฮะที่การแกะมันจะยากเราสังเกตตรงนี้เอานะครับหรือดึงแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะเห็นเม็ดอาร์คอยู่นะครับผมนะฮะดูง่ายๆแบบนี้รถไม่ได้สาดสีเข้ามาในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับผมรถเก็บสีแค่เพียงภายนอกบางชิ้นไม่ได้เก็บทั้งคันนะฮะแล้วก็เล่มเอกสารนะฮะคันนี้เดิมอยู่ที่ขอนแก่นตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับจดทะเบียนปี สองห้าสี่ห้า เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงจัดผ่านขอนแก่นยนต์นะครับแล้วก็รับโอนแล้วก็เปลี่ยนมือแต่สุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายก็ยังเป็นเจ้าของเดิมที่ ซื้อตอนแรกเลยนะครับผมนะฮะ ส่วนหน้าสิบหกนะภาษีอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ หน้าสิบแปดไม่มีอะไรโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนกันไปแล้วกลับมาเป็นเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะครับส่วนภาษีคันนี้ต้องต่อหนึ่งปีนะครับภาษีขาดหนึ่งปีต้องต่อหนึ่งปีนะครับผมนะฮะ เลขไมล์เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อันนี้ผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านี่คือไมล์แท้หรือเปล่านะครับผมนะฮะไม่สามารถยืนยันได้เลยนะครับผมไม่มั่นใจในเรื่องนี้ นะฮะมาดูกันต่อนะครับส่วนแชสซีนะครับแชสซีไม่มีผุไม่มีดามนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคราบ ชิ้น ส่วนคัสซีนะฮะที่ไม่มีการพ่นเคลือบมานะฮะพอไม่มีการเคลือบมามันจะมาตั้งแต่เดิมตั้งแต่มาติดรถนะฮะมันก็จะมีสนิมแดงๆแต่ไม่ผุนะครับรับประกันว่าแชสซีไม่ผุนะครับแชสซียังสวยอยู่ นะฮะนี่ใต้พื้นก็ยังดีอยู่นะฮะ นี่ครับรายละเอียดส่วนตำหนิก็จะมีบุบตรงนี้นะครับฝาท้ายเคยเก็บสีโป๊สีมาแล้วมีสีแตกนะฮะเป็นเปิดมือกลางเปิดง่ายอยู่ท้ายซ้ายเดิมนะครับแล้วก็มาท้ายขวาก็ยังเดิมอยู่นะครับก็จะมีแดงๆแบบนี้นะครับ นะนี่พื้นกระบะนะครับไม่ผุนะฮะอันนี้เป็นดินนะฮะนะครับผมนะฮะเป็นรถบ้านๆใช้งานบ้านๆนะครับ ฝั่งด้านนี้มีเคยโป๊สีนะสีแตกอยู่นะครับผมนี่มีโป๊สีอยู่นะครับ ฝั่งด้านนี้มีลักยิ้มนิดนึงแผงประตูประตูฝั่งนี้สวยนะครับ ภายในเป็นกระจกไฟฟ้าเปิดแคปได้นะครับผมนะฮะความเดิมส่องดูหน่อยนะฮะนี่เห็นไหมฮะเห็นเม็ดอาร์คไหมครับชัดเจนนะครับผมนะฮะ เม็ดอาร์คยังเดิมนะฮะรถไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะฮะทีนี้เรามาดูนะฮะส่วนภาษี ภาษีหกหกตุลานะฮะก็ต่อไปหกเจ็ดตุลาหรือหกแปด สองปีเลยก็ดีเพราะว่าอ่าข้อดีของการต่อสองปีก็คืออ่าปีถัดไปถ้ามันหมดนะฮะเราจะไม่ได้เสียเงินของการตรวจสภาพเพิ่มเติมนะครับผมนะฮะส่วนด้านหน้านี่ครับกันชนยังสภาพดีไฟมีเหลืองนิดนึงเดี๋ยวขัดให้นะครับผมห้องเครื่องนะฮะมาดูนะฮะ นี่ครับห้องเครื่องอย่างสวยนะครับคันนี้นะฮะล้างง่ายมากสำหรับรถคันนี้นะครับขอค้ำฝากระโปรงแป๊บหนึ่งฝนก็ตกนะฮะ นี่ครับผมนะฮะแบตดีนะฮะแล้วก็ซุ้มซอกดีซุ้มซอกไม่มีแกะไม่มีชนฝั่งนี้นะฮะสำหรับฝั่งนี้นะครับผมดูก่อนนะฮะฝั่งด้านนี้นะฮะแล้วก็ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเพจอยู่ครบมกอยู่ครบเครื่องยนต์เป็นอินเตอร์เทอร์โบเทอร์โบอยู่นี่นะครับอินเตอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องตำหนิของรถคันนี้นะครับฝั่งนี้คือยังเดิมอยู่รถจะมีการแตะฝั่งนี้นะครับนะฮะเดิมคือบอกเดิมไม่เดิมคือบอกไม่เดิมนะฮะเห็นไหมฮะจะบุบก็คือรถก็ก็จะมีการกระแทกตรงนี้นิดนึงนะฮะทำให้คานหน้ามีการยุบแล้วก็ซุ้มยุบนะฮะ แต่ไม่ถึงเครื่องนะฮะไม่ถึงเครื่องยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมส่วนด้านหลังเดิมหมดถ้าถึงเครื่องด้านหน้าตรงหรือแชสซีมีปัญหาเครื่องถอยแน่นอนอันนี้เครื่องยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ ด้านหน้ามาดูที่แชสซีนะฮะ แชสซีเห็นไหมฮะ นี่ครับเชสซีไม่มีโก่งไม่มีงอไม่มีดัดแต่รถจะโดนในส่วนนี้พอโดนส่วนนี้ แผงประตูนะฮะแผงประตูมีการดัดอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่ามันยุบตัวมันต้องดึงขึ้นมาแต่การดึงเขาอาจจะดึงไม่ละเอียดเท่าไหร่มันก็เลยจะคานหน้าไม่ค่อยสวยเห็นไหมฮะจะไลท์มีไลท์คานหน้าอยู่นะครับเพราะหม้อน้ำนี้เปลี่ยนใหม่นะครับนะฮะตำแหน่งพัดลมยังอยู่ตำแหน่งเดิมยังยังดีอยู่นะครับยังสม่ำเสมออยู่นะครับมีแต่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้นะฮะฝากระโปรงก็ยังเป็นฝาเดิมก็จะมีรอยตำหนินี่ครับที่เขาไล่มานะครับคันนี้ก็คือเน้นขายตามสภาพไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะฮะหรือรับเหมาก่อสร้างหรือนะครับเอาไว้ข้ามต่างจังหวัดก็ยังพอได้นะครับโอเคนะฮะเราเผาหัวให้สัญลักษณ์เผาหัวดับแล้วก็สตาร์ทนะ นี่ครับ ติดง่ายนะฮะคันนี้เป็นเทอร์โบอินเตอร์นะครับเครื่องเดินนิ่มไม่เคกนะฮะเครื่องดีไม่เคกนะฮะดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับเครื่องยนต์ดีหม้อน้ำนะครับอันนี้วาล์วเปิดแน่นอนนะฮะวาล์วเปิดแน่นอนนี่ครับ นะฮะนี่ครับไม่มีฟองอากาศนะครับแต่ก็จะมีในเรื่องของน้ำยาที่ไม่ได้เติมมาอันนี้เดี๋ยวผมจัดการเติมน้ำยาให้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเติมน้ำยาให้น้ำหม้อน้ำไม่แดงนะฮะก็เติมน้ำยา ถ่ายออกแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปหนึ่งขวดก็พอนะครับ อ่ะทีนี้ฝนก็ตกนะฮะตกตกจนรถแบบ ผมต้องล้างอีกรอบนะฮะสำหรับคันนี้ โอเคนะครับรถคันนี้นะก็จะมีตำหนิในส่วนด้านหน้านะครับสีสันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับภาษีต้องไปต่อ หนึ่งถึงสอง ปีนะฮะต่อปีเดียวก็ได้แต่ว่ามันก็จะไม่คุ้มในเรื่องของเอ่อเมื่อมันจะขาดนะฮะมันก็เหลืออีกไม่กี่เดือนนะฮะอันนี้ปัดน้ำฝนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ปัดไม่ค่อยสะอาด อุณหภูมิภายในภายนอกไม่เท่ากันเดี๋ยวเปิดแอร์แอร์ใช้งานได้นะครับผมนะคันนี้แอร์เย็นนะฮะแล้วก็ได้พวงมาลัย power คันนี้นะฮะเล่มพร้อมสนใจนะครับอยู่ที่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถ้าเป็นรถสวยๆต้องมี แปดหมื่น กว่าบาทนะฮะคันนี้ถ้าไม่เน้นเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เอาไปใช้งานหรือว่าทุนเราประมาณนี้คันนี้ดีนะครับเครื่องยนต์ดีเดินนิ่มสตาร์ทติดง่ายช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับภาษีก็ต้องต่อ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ สนใจคันนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน สนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะฮะ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดหน้าติดจองไหมถ้าไม่มีติดหน้าติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองขับนะฮะฝนตกก็ฝนตกนะฮะยังไงก็ต้องลองนะครับ นะเพื่อ เอฟ ซี อยากให้ดูว่าการขับขี่เขาเป็นอย่างไรนะครับ รถแค่หลักหมื่นนะฮะ แต่การขับขี่มันสามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้ไหมหรือรับเหมาได้ไหมนะครับผมนะฮะจริงๆราคานี้ ถูกมากนะฮะซื้อ ที เอฟ อาร์ ยังไม่ได้ซื้อ Mighty แทบจะยังไม่ได้เลยนะครับนะฮะยิ่งตัวนี้ยิ่งเป็นเทอร์โบอินเตอร์แล้วได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับก็ได้ความปลอดภัยด้วย หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองต่อรองได้นิดหน่อยนะครับคันนี้ไม่ได้จัดส่ง ไม่ได้เปลี่ยนของเหลวให้นะครับกำไรผม ซื้อช่วยลูกค้ามาเท่านั้นเองนะครับนะฮะเดิมเราบอกเดิมไม่เดิมเราก็บอกไม่เดิมนะครับผมนะฮะรอนิดนึงรถเยอะมากซ้ายขวารถเต็มเลยนะครับฝนตกด้วย โอ้โหไม่รู้ว่าเราจะไปได้ตอนไหนนะครับรอจังหวะนิดนึงนะฮะ สนใจ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับแอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นสบายเลยคันนี้นะฮะเราได้ยางดีช่วงล่างดีด้วย โอ้โหรถเยอะมากนะฮะพอเราจะถ่ายคลิปยิ่งฝนตกอีกนะฮะเพิ่งล้างเสร็จเพิ่งเคลือบเงาเสร็จนะฮะ ฝนก็ดันมาตกอีกนะฮะพายุเข้าตกทั้งวันเลยนะครับ นะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตให้ดูว่ามีรถคันไหนที่ติดจองอยู่มีรถคันไหนที่เข้ามาบ้างนะฮะแล้วก็มีราคาไหนกันบ้างนะฮะ นี่ครับ ขอข้ามทางก่อนนะฮะปัดน้ำฝนเร็วนิดนึงนะฮะ อัตราเร่งดีนะครับเพราะว่าของเขาได้เครื่องอินเตอร์เทอร์โบนะครับผมนะฮะ แรงม้าก็จะเยอะนิดนึงนะครับ นี่ครับผมนะฮะขอชิดซ้ายก่อนนะฮะ โหวิ่งดีนะฮะคันนี้อัตราเร่งวิ่งดีจะมีเสียงคลัตช์ที่เหยียบดังแอดแอดนิดหน่อยนะครับคลัตช์คงแห้งนะฮะ นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะฮะอันนี้เกียร์สี่นะครับสับเกียร์สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งตอนขึ้นเนินนะฮะถือว่าเป็นการเร่งแซงว่าการเร่งแซงอัตราเร่งดีไหมนะฮะเพราะเครื่องยนต์ในตัวของที่มีอินเตอร์เทอร์โบนะฮะอัตราเร่งแรงม้าจะเยอะกว่าที่ไม่มีอินเตอร์เทอร์โบนะครับผมนะถ้าเป็นสิบหกวาล์วอืดอยู่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเรากลับรถนะฮะรอจังหวะรถ สองคันมาก่อนนะฮะเดี๋ยวผมลองกดคันเร่งให้ดู นะฮะกลับรถที่เกียร์หนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ ก็การสับเกียร์อาจจะช้านิดนึงเพราะว่ามือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งขับนะฮะ ศูนย์นะฮะอ่าศูนย์ดีนะฮะคืนศูนย์อยู่นะครับอันนี้เกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์สองนะฮะกดคันเร่งขึ้นเนินนะฮะ โอ้ถือว่าวิ่งดีนะฮะ โอ้วิ่งดีจริงๆคันนี้นะครับ การขับขี่มาดีเลยนะครับผมนะฮะนี่เกียร์สี่แล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ห้านะครับผมนะฮะก็ต้องปลดคันเร่งแล้วนะครับ เพราะว่าถึงรถคันหน้าแล้วนะครับคันนี้ขับดีนะฮะอัตราเร่งขับดีมากนะฮะ นะฮะก็ถือว่าเท่าๆใกล้ๆเคียงกับ common rail เลยนะครับ ถ้าเป็นเดิมๆนะฮะสนใจคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาท เน้นใช้งานคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ถ้าเน้นสวยต้องรอคันใหม่นะฮะคันนี้ เป็นรถที่เหมาะแก่การใช้งานนะครับ ไม่เหมาะแก่การเอาไว้โชว์ เน้นสวยคันนี้ไม่ไม่ใช่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราถึงแล้วนะครับ หกหมื่นเก้าพัน สนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ อยากดูรถตัวจริง รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองไหม ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ